ดีค่ะ ฉันวันทาอินทโชติค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มาตลอด สิบสาม ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล สองร้อย สามร้อย บางครั้งถึง ห้าร้อย ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล สองครั้ง หมอบอกว่าป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ แต่พอดีคุณพี่อรชรไปทำบุญและลงไปเจอดิฉันขายของนอนขายค่ะ ลูกสาวขายแทนค่ะ ก็เลยลองให้แนะนำทานสนิติน ฉันทานครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จักคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหายอยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงดิฉันทานมาทุกอย่าง ใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอสนิตินดิฉันทานได้หนึ่งเดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้า ป้าไปทำอะไรมาทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยังสี่ร้อยอยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ร้อยสิบแปด ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ แต่นึกในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ